คุณน่กูเนาะชงเชนซอร์จอชัยลีนะอยะนั่นกูจะจบทล์รีวิวอีไดเกมนี่ป่อพ่แต่เด็เกมนี่เดเกมอาชีเด็กเกมน่าจกูยอดได็เกมว่าเราจะจานรนรอดังๆแล้วนะอยะเด็กเกมน่าจทุกอย่างบอกเลยคล้ายคือฟรีไฟ่านะแต่ยุโร้นแล้วเด็เกมเราจะมีกูอยู่เนาะเนาะน้าเ้าะจะอยู่สมัครนะอย่าสมัครอีทัวไอดีจะอยู่นะกูอยู่มัสมัครอีทัวไอดีเราดูนะโอเคกูทดลองสมัครเข้าไปเดี๋ชอ เออเฉลยอนะันนี้ยัดปรแกมโอเคอะกูสมัคร E2I ทอกูชนะสมัครไปเลยนะเจนแต่นอย่ออยูุ่มเปเนี่ยตั้งเอี่ยที่ไฟเกียร์ฮะอี่ยแาวทีไฟอยากอาตยสมัครแค่เนี่ยกูตั้งลุมเปเ์ี่เปล่าชัวชัว X1 มาเลดีกว่านะแล้วที่ชตอรเด็เกมนอลลิ้นนะกูมูชีลดจะลรลิ้มใช้ นี่ฮะปัญญาเนี่ยเออท่าสมักตาท่หล่อหล่เจ๊กู้ย่อปอย่ลุ่มเปย์ฉุดตัวชาติหน่อยเตรียเปล่าชั่วชัวเอ็กวานะเจ๊เรกู้กูอยู่กดเริ่มของนมุยะเอ้คอนจะเก้กู้อยากขอกดเริ่มมี่อยากเกมฟีไฟนะตัวละครว่ากู้ชีตชีนอย่อตัวละครสีเน่งนั่นเองนะเฮ้ยบอกแล้ว่าโคตรงเทานะเกมนอ่นเนี่ยงเนื้นี่ยการ์ตูนแค่ใหนเกมนั้นเนี่ย่า้ยฟีไฟจะเน้นมันชีท่องเน่งชัวชัพอได้เกมนั้นจน้ท่องการ์ตูนโอ้ยจำเรื่อเสร็จเนอะอย่ามึงรอตดท่องช อามันล้มเสียงนะับปิดชอว์อ่เอเสียงเกมเสียงเกมเชียร์ลูกนัเที่อเออนั่นไงโดนปิดไปแล้วน้องต้องเงียบๆดิครับนอนะม้อการกระโดดดิชีนะโอ้ยมือปักไกนแะล้วนน่นะชิปโฉกไก่เราตึงนึกถึที่นอนยังงไงมากับเกมง่ายช่องอยากเกมฟรีไฟเกียร์นะอย่าเอ้ยเกมฟรีไฟชัดๆนะเกมนั่นน่ะ เนี่ยน่าล่ายาอเกมกับเกมฟีไฟเนี่ยแช่เชยลิ้นมูจงนี่จานแล้วโอ้ยเกมนี้บอกเลยว่าคนตึงเลย <c oughs> ทุกอย่างเหมือนฟีไฟมากๆตีเกมน้อยนีดยอดจอการ์ตูนแบมเยเดียยอดจอการ์ตูนขอขอ,ขอขอเกี่ยวกับเกมฟีไฟอย่างนช่วงกอดจอการ์ตูนยืดๆเนี่ยมาเลยดีครับหน้าตาก็ประมาณนี้แผนที่เรากู้จองแกี่ยวกับฟีไโอ้ยโมโพิกใช่ไหมลงฟีไฟเราเรากู้ย่อ,อครบ <c oughs> นี่พีกเลยใช่ไหอยู่ตึงหรดนะแต่นั่นนะมาเลยดีกว่า499เกกวันีกพกนาเจอหลอเตานะเฮนี่สิตทีลาดมนลินเรากูหลอดโ,ดโอเคมนลินนะ่ะจ้ะเกมน้อหลอเจนนะชิป,ป๋อชอตตันเนี่ชฟองแล้วชอฟองนแล้วก็นี่กอบกอบฟีไฟทันทอทเนี่เกมทนน่นะเฮดจ่าซื้อนะ,ปะเป่าจุเอกวันีแค่ชอบพีกลย นั่งเจอเตาเจอตางเอ้ยแล้วก็เจอจับผ่อนชีโดชปองลงนูเอมกบเปล่าอยู่นะทันอะฮะชีต <spa: S 2> ัวองเอ้ยเอ็มสนั่นเองนะเอมกบเปล่าเทะเฮ้ยเม่อจะเอ็มห้าร้ยเอมกบเปล่านะโอ้าชปโลเอมเจ้าเจานั่นน่ะเอมเจ้าจ๋นี่อะ่เอยเอ็มฟนะแน่เอ็มฟไล่กล่องชาเลยเทะ กาะเราก็ไล่เลยที่าหนอเกอาะชีโลจิโปโลแล้วหน่อป๋อจู่นเนี่ยคัดตั้งชู้แลนะ้วคัตดตั้เนี้ยอย่ก็หมอที่จนะปืนอักเนี่ยเนาะเท่าหนอยาชูเรา่อจุดก็ยูเอ็มพีเอ็มพีไฟ้หนาะย้อนกูจะเออใช่นะเอ็มพีไฟมาเลยดีกว่าปืนชาร์ตก็มาลิ้นช่วยตัวไกด์บุเถ้าอย่าขอลิ้นเกมพีไฟ้หนาะเนี่ยเหมือนกับไก่ตอนที่เราเล่นเล่นฟรีไฟเลยเออกระสุนเออกระส่วนน,น,นะกระส่วนใช่ไหม เออยอแล้วนะนกะสุนกันจ่อกะสุนจะต้องการนันชิเลยเอ็มกเปล่ามาโอ้ยช้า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 กองยาก็เต็มอะทิ้มเลยกูโอ้ยเจอคนละเอ้ยอช้แงลยนะยัเนี่ว่าชิ้หนกจตอนโอ้ยมาเลยดีกว่าเอฟเม็ดเดียวนะโอ้ยสี่เก้าเะตึงเกินไปตือตือตื ทีเต้าเฉยวเจาะป้อน่จะลิ้นชัดๆโอ้ยมาเลยดีกว่าลูดหัวนะเอ้ยลูดหัวมาลูดหัวมาตึงเกินนะ่ะเม็ดเดียวไม่ได้ตึงค <c oughs> มเกินคนมันคมหินหน้ามาเลยดีกว่าจินนังนะ่นงแล้วสกโยตูเออเม็ดเดียวแตกนะเรียบร้อยได้มาสามคิวไล่เราทันแล้โอ้ยจงโกยต่อไล่ตันเราทันทับปีคิวนะก่อนเอ้ยจงกกไม่เยอะต่อชู

กินนอเกาะผีไฟทอมโว้ยไอาชิว่าต้งใช้ลโรดิโุ้ยไอ้ชิววงบีบนะจะต่อเนื้อหนอเรากูจิงตาดิกินมาผมมาเล็ดโซนนะโอ้ยไอ้ดอกป้องน้อยไอ้ดอกนะต้องได้ไปหาคนยิงต้องได้ไปหาคนยิงน้องๆหนูๆอยู่ชิวตอมเฉลนทั้งตัวเจ้านะเอีจะกูชิวเตี้ยป้อนหน่อยมั้ยนี่แปลว่าตั้งค่าเท้ออี่เลยตั้งค่าเจีตัวหัวตัวหัวเอาตัวอะไรนะเนี่ย ยังไง,น,ง,ามมงนางตื่นต่าวะโอ้ฉันมาถึนางเรียนแต่น้อก็ย่อเค็งแต่เออชี้เน่บาแซิเลียเนี่ยบาซิเลียโคตรแปลกเลยเขิน,ขน,ขน,เน้าเขินฉาขาน่ะเก็บยามายังไงยาสองกล่องน,นะเอาเกาะก้อน,กอน,กอน,กอนเกาะอ๋อแล้วเกาะหมออี่กโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงวะเย้วนเวลาทำอาหารกินแน่แลดตัวเที่ยว แต่ก็ถ้าเาจ,เจยว c a ุ้งเชีวจะมอันนอนะ่นี่นต่ติดตาวะของโอ้เจ้าของจะะแปลกๆนะประเด็นนะ่ะข้องหัวนะเออกชายเอ้ย,อย,อย,อยออมันลุจัดแชาจจาเทียนทังตัวเสียอยู่กชายห้ไลดึงหัวถ้าประจองหวัวในเกมน้อยตัวบขอหวัวมาดิครับ มาดิครับมอเตอร์ไซค์โคตรเท่ทบอกเลยโคตรเท่ลูกเชน่าเท่เท่คนไปไหนมาแล้วน,นังติดแถวเกย์ไปดอกจ้อเกย์อดอกจ้ออุ้ยงบ้านน้ำาชุกชิโยเที่ยวใครดอกจ้อจังหวะนี้ไอ,อ,อ้นนอดอกต้องมา,าเครดอกจ้อมาชิโยเอ็มเจ็บเก้านะอะไรดีกว่าเนี่ยนอ้องเต้นเจ็บเก้าจ้ะโอ้ย จุดมาสุนนะเออมากสุกันอยไปต่อเลยถอยรถชอนนังกอดเจ้าลรงกูได้ลาตันชายาชีคิวยังไงคนไปไหนหมดแล้ววะนึกเปิดิแทานแน่จำนด้ชตานยาอาเราต้องกูตัวติดชิโน่กูยากเปล่าจุ๊ๆอีกวันนั้นในชุดเป่าละใครได้อยากซ้ำศพสี่เก้าเก้าอกวันมาเลยราชาฟรีไฟตึ๊ต้าโ ไม่มีคนแหละประเด็นหอนาฬิกาเชนเจตต์หอนาฬิกาชุมมันดังเลยวะหอนาฬิกาหอนาฬิกาหอนาฬิกาบุ้มมันดังแนี่ยเชินเดินลุ่ยเหรียญเดินจะเอาเหรียญเนี่ยฉันยังตัวแล้วสุดจังน่าจะเอาตีเหรียญนี่เลยนะมาเลยดีกว่าไม่มีคนไหนประเด็นเฮ้ยชิมันดังไอ้ลูกของสมตัวนะเที่ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ย Tai kham long Tua tung mong laoa, chìa cao cao QUAN! Yang ai long, hong oi oi Tai nao tua đỡ tia holland. Ti tai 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 từ tai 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 đó tai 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 CHẾ tai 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 tí quên cô là nó mới tiếng tưng à ôi chăm tuyển chỉ có chút tất ta ôi, ôi nên là lấy gì kêu anh nên chú có lăng chết chết tôi à lấy xanh chẳng ÁP cỏ cho Ở cỏ cho ngô ta có bói chờ là non chờ là โอ้จีตัวนะเต๋อเตี้ยเออตุยครับเลดโซนต้องเคลียร์เลดโซนชอนะเลดโซนกำลังมาโอ้ยย euh, ีรังนะน้องหลุดหัวอย่าตัวเยืนดอแทะสักคบดึงหัวจีจ้องเลยหัวแตกครับน้องไม่ได้เติม่ะบุยเลดโซนเลดโซนเล็ดโซนเลดโซนเลดโซนเลดโซน เกลือลส่วนชอบเกลือสนจอบจะมาเลือสนตัวที่เด็ดด๋อแท้แต,แต่โอ้อเอก้าตากปุ๋ยตัวตัวผ่อนแล้วตัวฉันนะปีอ่ะโอ้ยเจอแล้วนะเจอแล้วนะมาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่าโอ้ยไม่ได้ตึงเลยเยนเอาตัวผอคู่นะดันตีเตี้ยปู้ยืนจัดเลยสาโคบลูหัว ยังไงดึงหัวหัวแตกนะอชออชันชิดชตนหอ้ยยนดีดวยจะเขีนน้ำมันหนึ่งจ้องตางบอกหัวแตกนะมาเลยดีกว่าใหบิ๊กฝุน,นั่นแต่โอ้ย,อยขนมันหนจ้องแล้อะไรตันทายกับเปล่าคิว,วอีกคนตึงในบอกในยี่ก้าเก้เล่นเกมอะไรก็ตึงตัวแกน่นชีลตึงตันทอนะับเปล่าจุ่ๆอีกวันนี่ย Game Coop, game Free Fire, có nục mình cắn đi hoa, lo dễ dàng nha, game đó nha Ờ, game đó thật mà mạnh bền, game đó thật châu phong, thật mà nhục lượng, game đó lo dễ dàng Chú báo cho Linh lấy cú ngay, gần lâu chuột báo lang rồi chứ nè, chẳng nên chắc tỏ nhà áo nó mà thử tháo Vùng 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 สี่คนสี่ตัวไปใส่แล้วสี่ตัวไปใส่แล้วโอ้ยปลหนมันถือวนะ่ามอกของศพตัุอนอซื้อโอ้ได้ถึงลยเก็บศพเป็นรนอซ้ออย่างนี้เราต้องเจอไม,ไ,ไม่ได้แล้วไม่ได้ลวอย่างนี้ต้องเจอโอยศพย่างเยอะจะตเน,นื้ออเยชิานเลยถือลติดเต,ตาุ เจอเจอน้องพลายอุจโเจอคนเลยอ๋อจะชิโตยวใหญเถ่ยโอ้ไม่กอดบ่ได oh, ้เด้อแบบนี้บ oh! ่ได oh! ้เด้อแบบนี้บ่ได้แดกแล้วนะชั่วออลังหรือเสื้อนตัวออลังตัวกูโอ้ลูกวงส่งใช้เลยดีโอ้ยวงเป็นกำแพงเลยนะโอ้วงเป็นกำแพงเลยนะแล้ว Tựa tao Chị bỏ đi lăng đi bác Lỡ tao Vùng lò ơi Tựa tao đứa Vùng lò đứa hư Bố chịu tệ vùng lò, vòng vùng lên rồi này Ưa vùng tò Ôi, ư, ôi, Ý, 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 โอ้ยยันตัวหัวคมคมยังไงตัวหัวคมคมโอ้ยเอกธาเลยนะยันตน่ะเอ้ยจนว่ากูเอกนะยันไรก่คิวต่อตีเพื่อนนะชอยวชอยนันต์น้อยนี่นิดตื้อได้ลงอ้ยกูหวัวแตกไงประเด็นเนี่ยชิดเจ้าจะเกี่ยวจะเช็ดตัวหวัวแตกนะโอ้ยเจอข้างหน้า ลุดเข้าไปโมตี้นะฮะโอ้ยนะตึงต่โอ้ยนอบูหญ้ารอนะโอ้กูะช้ที่เปที้ันตุ้ยเจเกมนอกกูยอะยเกมมันหล่อเจ้ชาบแลวใช่ไหมเราถือาลินเรากูมุชิมุนงลดลอลินนะกูชีดเทาฉือกูมาเนีนยน้วมันลานหัวสี่เก้าเก้าอ็กวันได้สิบสี่คิวไปเลยทีเดียวนะเจ้จะปัตตาเปากูเท่าเราจะวาเจจะปะตตาไหน่อยท่าเราเที้เฮ้ย เลเวลเพิ่มเลเวลยังไงรีวิวสองแล้วนะเฮ้ยลื้นสันดาลขอลิ้นแล้วก็มู่นรอดลอ,ดอยชอวของตัวไอดีนะอย่ากสุดลิ้นเพลินโอ้ยลิ้นคู่ร้ายนะลิ้นคู่ร้ายนะอยจะนอนอย่าตัวกอบัตาสิดูอยเหรอยังไงเ <c oughs> นะีทำไมกูเป็นแบบนี้ทั้ง Yo, bro. Ê, đây nữa. Ow, ok game thì linh lin cái này nhà lấy tiền sản đó của lin là cũ, sau của tôi đi đâu với một ok nè. Bảo là có trả tương này tháo bát tám của lan hoa tôi chú như lời giờ hãy đi cho lượt chơi chứ. Ơi, chị giờ là thế á. บอกเลยว่าคตตึงเลยนี่ตีสไล,ลดล์เราก็มุนรถเราไปสิลโอเคแต่น่ากินเราี่ใช้เกมเราชอบเปลาที่น่อยากนี่ปอกลุ่มเบสชื่ซีก้าวก้าเอ็กวันนาะนะนี่ก็ตึงเลยว่ะชิ้นชี้ชตัวนะโอ้ยสังแคนบ่อยลหมสังแขนบ่อไหมเนี่ยโอ้สังแคนชิ้ไรวาชิบนขอแคนนั่นแ่ะเลขคิมชื่อโมแคนั่อย่าชิ้นชี้ชชชชตัว